สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ BMX Racing Board
โอ้
วันนี้พี่มิวมาปั่น downhill ครั้งแรกวันนี้เราก็มาทำบุญก่อนนะ ให้อาหารปลาแล้วก็ปล่อยปลา ให้ขนมปังปลากินวันนี้เราก็จะไปดูทางที่ ลาย downhill เขาไปกันนะ นี่
แล้วอันนี้ก็ทาง มันเหมือนขับรถออฟ
ใช่เหมือนขับรถออฟโรดเลย
นู่นไงแท่นปล่อยตัว
นี้เราก็
โธ่
ปั่นนะ อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มที่
เจอแล้ว
ครับลูกไปเถอะค่อยๆเดิน
เขาให้ปั่น downhill อันนี้แม่ก็
ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไร
รองเท้าขาด
เอาเดิน
ก็เลยจะให้แม่ใส่แต่แม่ไม่ยอมใส่
แม่เดินได้เดินช้า
เพราะแม่ดื้อมากเลย ใช่
ๆเดี๋ยวเปลี่ยนรอง
อุตส่าห์หวังดีอะแม่ไม่ยอมสู้ไม่ยอมฟังเลยอะ
มิวหนูต้องรอแม่ด้วยแม่เดินเท้าเปล่า
แม่ใจร้าย
ไม่ได้เดี๋ยวหนูเท้าเจ็บพรุ่งนี้จะใส่ไงล่ะ
แล้วแม่ก็ไปโดนตอไม้อะไรทุกอย่าง
อุ้ย
อันนี้เราก็ดูลายอยู่นะเดี๋ยวต้องรอพี่มิวมาก่อน อันนี้ <laughs> นี่ก็เป็นแบงค์
ไม่ใส่ข้างนึง
แต่เนอะแต่ดิน
ไม่
ซุยอยู่เลย
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนรองเท้า
ใช่ อันนี้เราก็พากอยู่นะ
มิวเราแม่
โอ้โค้งอีกแล้วโค้งเอสเหรอ
ก็ใส่อยู่ อีกครั้งไม่ได้ใส่ ที่ใส่ถ่ายรูป
อันนี้เราก็ปั่นขึ้นกันนะ ปั่นขึ้นจะไป
ไข่เจียว
ปั่น อันนี้ก็
<laughs>
เมื่อวานนะ เมื่อวานใช่ อันนี้ป๊าป๊าก็ปั่นขึ้นเนินยักษ์ เนินยักษ์ แล้วก็มีเด็กเชียร์ตลอด
หมูแดดเดียวทอด
นี่
สู้ๆหนูเป็นกำลังใจให้
ไปแล้วไป เดี๋ยวป๊าป๊าก็ลงมานี่ลงมาแล้วอย่างไวอ่ะ
ไหลลงมา
ต้มยำโป๊แตก
แต่ป๊าป๊าก็มาเอามือถือเพราะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เอ้าตี้ถ่ายอะไรของตี้เนี่ย นี่เราก็ จะนอน อันนี้เรามานอนแล้ว ใช่
โรงแรมเป็นไงบ้าง
โรงแรมก็ผ้าห่มเล็กไปหน่อยนะ ผมไม่แนะนำให้นอนนะ
แต่ว่านอนสบายนอนที่ไหนลูก
นอนที่
ปิดไฟ เปิดไฟ อ้าว ตื่นแล้วเหรอ มันเร็วจังอะ
จำไม่ได้โรงแรมแล้วนะ
ทองผาภูมิเพชร
ทองผาภูมิเพชรใช่อันนี้พี่มิวก็โดดดอกอู้
เอาดูพี่มิวโดด โอ้ดึงรอบแรกเลยอันนี้
ระวังเมียระวังเพื่อนพอแล้วมิว
รอบแรกเกือบหน้าทิ่ม
ใช่กับหน้าที่เหมือน
รอบสอง
นี่ก็เป็นพุทธ
โอ้พุทธเทพอะ แล้วก็เพื่อนๆตัวเล็กๆเก่งทุกคนเลย
รุ่นตัวเล็กตัวเล็กนิดเดียวเอง
ตัวเล็กนิดเดียวแต่ก็เก่งนะ
รุ่นน้ำนม โตโน่
โตโน่ เอ้ยโตโน่นิ่มมากอะสบายเลย
โดดเลียดแล้วก็เร็วกว่าพุทธเยอะ คนนี้น่ากลัว ผู้หญิง
โย
พี่พอเพียง พี่พอเพียงล้มด้วย
ล้มตรงดอก
เออ
นี่ก็เป็นใคร
พ่อ
มิวอย่าจี้ลูก
นี่พี่มิว
ทิ้งระยะหน่อย
ใช่ พี่มิวสิ นี่ก็จะเป็นทางนะ
มิวลงเก่งอ่ะป้าเสียวเสียว เสียวมาก
นี่ก็เป็นเด็กน้อย โอ้
โย
ตัวเล็กนิดเดียวเอง
โอ้เก่ง
โตโน่โตโน่
โย โย
โตโน่โตโน่ ไปก่อนไปใครเนี่ยผู้หญิงคนนั้นเนี่ย
ไม่มี
เนี่ยผู้หญิงเนี่ยคนนี้ผู้หญิง
ไม่มี
คนนี้ผู้หญิง
อ้าวเหรอ
เออ พุทธพุทธพุทธ พุทธ
คุณนี่แน่นอนนะ
갑자기 내게 나 타나 준 너
ใครพี่พอเพียง พี่พอ
난 아무 말도 할 수가 없 었 지.
พี่พอเพียง น่ากลัว
첫눈에 반한다는 이 야 기가
ก็ไปเลย แล้วก็เป็นใคร
널 보는 순간 이해가 됐어.
เป็นเด็กน้อย
매번 야야야야야 불 러 널 야야
โอ้
เก่ง
야야
โอ
내 맘 을 고 백하려고 타이밍만 보는 나.
้ โอ้
그런 나 를 넌 보며 왜 그 러 냐고 묻네 너 때문 에.
อันนี้ก็ มิวสิกอีก มิวสิก แล้วก็โดดมาวู้ฮู้
I'm going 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 crazy.
วู้ฮู้ วู้ฮู้
I'm going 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 crazy.
แล้วก็จะไป
무뎌 져 버린 내 가 슴이 뛰어.
คุณพ่อใคร นี่ใคร โอ
I'm going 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 crazy.
้ จริงเลย
Yeah. 시 간은 계 속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐.
พี่มิว เฮ้ยทางลงทำไมมันสูงจังอะ
하지만 성급한 나의 고 백 을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야 야 야야 불러 널 야야야야
ตรงนี้อะที่พุทธโดด ก็เป็น เหรอ
네가 제일 좋아 하 는 게 뭐 냐
ตรงนี้อะที่พุทธโดดที่มันโดด
ใช่
고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없 이 미 소
อ่ะถ้าชอบ
ถ้าชอบก็กดไลค์
만 짓 는 데
กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going Going, going crazy, yeah. I'm going, going, going crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸. I'm going, going, going crazy. 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게. 내 맘을 받아줘. 영원히 변치 않을 테니. I'm